ปลาเผา
ปลาเผา
กับข้าวเราเยอะ เดี๋ยวถ้ามึงไม่เอากินปล่อย
ทำไมเขาไม่ใส่
คนเยอะจังเลย
จะไม่มีแล้วมั้ง
นู่นฝั่งนู้น
หาดูก่อน
ผลไม้
ฮะ ทอดไข่ ฝรั่งขายเหมือนด้วงเห็นไหม
หรือจะเอาอันนี้ หรือจะเอาทุเรียนกรอบ
มันเป็น
ทุเรียนกรอบ
เออก็ได้
เอาอันไหน เอาทุเรียนกรอบเหรอ
เอา ขนุนไหมเอออันนี้ก็ได้ เอาไหม
หรือว่าจะเดินดูก่อนแล้วค่อยวนมาเอา
เดินดูก่อน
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 อันนั้นของเล่นเด็กขนมเด็ก
เก็บอะไรวะ เขายังไม่ ไม่มีเลย
สวยจังเลยดูทางโคมไฟ โคมไฟสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นขนม นี่ไงผลไม้กรอบ พิมพ์ นี่ไงร้านผลไม้กรอบ
อืม
ร้านผลไม้กรอบ อืมนี่ดิ ผลไม้อบแห้งอ่ะชิมดู ชิมดู
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ อืมมันมะม่วง อร่อยไหม อันนี้อะไรคะ อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ชิมดู มะพร้าวมะพร้าวกรอบชิมดู
รู้แล้วเอาไหน
อ๋ออันนี้รวม
เอารวมไหม
เท่าไหร่คะรวม
เอาว่าสามสิบห้าร้อยนึงได้ค่ะ
อืม
เป็นเจลลี่อะขายดีค่ะคนจีนชอบ
อืม
เด็กๆชอบ
เด็กๆชอบกิน
เป็นเจลลี่
เจลลี่มะม่วงเหรอคะ
เอารวมเลยไหม
อืม
อืม
เอารวมก็ได้ค่ะ หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อะไรคะ
ขิงค่ะชอบเผ็ดค่ะ ชื่นใจกินชา
อืม
ชื่นใจ
อร่อย กินหรือยังอันนี้ อืม
อันนี้มะเขือเทศ
อืม
มะเขือเทศเหรอ